คนดู2ล้าน2พระเอกช่อง7จุ๊บปากเป็นมากกว่าเพื่อนค่ะ กลายเป็นไวรัลที่หลายคนพูดถึงในโลกออนไลน์ในตอนนี้สำหรับคลิปวิดีโอ TikTok ของพระเอกมาแรงแห่งช่อง7อย่างยูโรยศวัฒวาปีกับหนุ่มเข้มหัสวีและเบนเนติราช โดยทั้ง3หนุ่มได้ออกมาเล่น challenge ยอดฮิตอย่างเพลงมารกิจ แต่จังหวะที่ยูโรและเข้มต้องต่อท่ากันนั้นเกิดการจุ๊บกันโดยไม่ตั้งตัวเกิดขึ้น ซึ่งแฟนคลับส่วนใหญ่ต่างลงความเห็นว่าน่าจะเป็นการผิดคิว เพราะทั้งสองหนุ่มทำหน้าเวอร์กันทั้งคู่ค่ะ ซึ่งงานนี้หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แห่แซวมากมาย เชียร์ให้เปิดตัวกันแบบรัวๆเลยทีเดียวค่ะ